สวัสดีครับผมครับผมสวัสดีครับผม
โอ้ไปจั่งใดมาจั่งใด
เอา ได้ยินมาว่า ถูกคักถูกแน่
ครับผม
กี่งวดพ่อถูก
เนี่ยผม
สมัยก่อนเอาสมัยก่อนก่อนเลย
โอ้เอาสมัยก่อนผมถือ
ขอประวัติเนี่ย
ประวัติ ครั้งแรกอยู่ที่กรุงเทพเนาะ
ครับ
30,000 20,000แล้ว 30,000 20,000แต่10,000ผมไม่นับ ตอนผมทำพระอยู่กรุงเทพนี่ผม
เป็นหยังคือบ่นับ
เป็นอย่างคือบ่
เออ
ทำ
นับพ่อ
ฮะ
เป็นอย่างคือบ่นับ
มันน้อยบ่
บ่ให้มันตอนไรอยู่โรงพระนี่ผมถืออยู่ประมาณสัก10 ครั้งนี่แหละ อยู่โรงพระ
โอ้ติดกันเลย
ครับผม
ว้าคือแม่นแท้
แล้วผมทำพระกราบไหว้ในโบสถ์ในสิมนี่นะ
จนได้สร้างพระ
ปิดทองพ้นทองนี่นะครับผม
โอ
อื้ ม
ถูก10 งวด
ครับผมแต่มันก็บางมัน10 งวดมันไม่ติดกันนะถึงว่าถึงงวดนี้ ถึง ตอนนั้นผมทำพระอยู่นะครับผม
ครับ10 งวดส่วนมากของพ่อนี่เป็นเลขสูตรบ่ครับพ่อ
เลข บางครั้งเลขผมฝันแล้วผมมาตีเอา
เออ
ผมมานิมิตเอา
ครับ วันนี้มาหาทางช่องคือวันนี้อยากบอกแฮง
ครับผม
<laughs> มันเป็นจังไดพ่อถึงอยากบอกเล่าให้ลูกฟังเนี่ยมันเป็นจังไดฝันดีบ่ครับ
เพราะว่าผมก็ฝันดีอยู่
เออ
ผมก็ฝันดี
ฝันว่าจั่งใดล่ะพ่องวดนี้
งวดนี้ ผมฝันว่า ผู้ชายผู้หนึ่งนี่ขี่รถเข็นนะ
อืม
รถเข็นรถคนพิการนะครับผม
ครับ
ค่ะ
มีผู้ชายผู้หนึ่ง ยู่กันไป นี่ละ
ยู่ผู้ชายยู่ผู้ชาย
ครับผมผู้ชาย
อืม ฝันนี่กับคิวคือกัน
ครับ
โอ้ยผู้ชายยู่ผู้ชาย
คือคนพิการนะยู่ไปไม่ใช่รถเข็นนั่นคนพิการไปโอ้ว่า นี่นะของผมนั่นเลย แล้วผมจะนั่นหรอก
เคยฝันบ่ค่ะแบบนี้
ผมไม่เคยฝันเรื่องเสียงก่อนบางหนึ่งผมฝันว่าเมียยิ่งมาหาผมผมบอกกับผู้ถ่ายกล้องถ่ายภาพอยู่นี่
ครับ
อืมอืม
ว่าเมียยิ่งมาหาผมนั่งอยู่ข้างผมมาตบหน้าตบหลังผมห่วย ข่อยจะมาอยู่น้ำเจ้าว่าอย่างนี้ตอนผมออก45เนาะ
โอ้
ครับ
งวด มันออก145ผมฝันว่าเมียยิ่งมาหาผมผมมาห่วยพ่อกับแม่เจ้าบ่ว่าเจ้าบ่ทีนี้บ่เพิ่นบ่ว่าดอกก็ออกมา
ฝันแม่น
ออก45
โอ
โอ้
้
เอ้า
แม่น
ออกกับเอาจ้อยนี่แหละ
ในฝันนี่บ่พ่อ
ความฝันของผมผมมาตีออกให้เนี่ยออกงวดเมื่อกี้นี่เนี่ยออกผ่าน้มาเนี่ย
โอ ฝัน
145เลยบ่พ่อ
ผมให้สองผมมันไม่เข้า3 ตัวมันเข้า4 5 5ผมให้5
เข้า
4 4 5 5 5 2 5 4 5
โอ้
โอ้ยผู้หญิงผู้หนึ่งเนาะ
8 มันบอกว่าวิ่ง 5งวดเมื่อกี้นี่
ครับ
วิ่ง5มันหนีไม่ออกหรอกผมบอกตรง
ให้คักขนาดนี้ยังไม่ดังอยู่
ยังไม่ดังไม่ดังก็ไม่ว่าหรอก
โอ้ งวดนี้ขอดังเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
อืม งวดนี้คือฝันว่าได้เข็นคนพิการ
คนพิการเข็นกันน่ะนะครับผม
คนพิการเข็นกัน
ครับ
พ่อตีเป็นตัวไหนครับ คนพิการเข็นกัน
นั่นแหละครับนี่ในตัวเลขผมแหละครับผม
โอ
นั่นแหละผมออกมาให้ครับ
้ ครับ ที่ว่าเลขวิ่งของพ่อเนี่ยยังไม่หลุดเนี่ยแม่นเนี่ยคือวิ่งตัวไหนงวดนี้
จับสมบูรณ์ขึ้นมาเลยครับวิ่ง6ครับผม
วิ่งหก
ครับ6นี้ไม่ออก
หกนี้ไม่ออก
ครับลอยไปเลยครับวิ่งไปเลย
โอ้ คักแต่ละพ่อ
6ไม่เกินหรือหลักสิบหรือหลักหน่วยแค่นั้นแหละถ้าไปได้อยู่ไม่เกินหลักสิบหลักหน่วย6นี้ไม่ออกครับ
หก หก
ซื้ออะไรขอให้ติด6ครับผม
โอ้โห ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ปาดอีพ่อ ก็คือว่า สมัยก่อนนะคุณพ่อคือเคยสถิติเก่าคือ10งวดติด
ครับผม
10งวดติด
ครับ
แล้วก็ มาถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
20,000 30,000
ครับ
10,000คือไม่นับ
10,000ผมไม่นับ
มันน้อยไปป่ะพ่อ
ครับมันว่าคุณเงินคุณทองสาธุ มันน้อยไปถ้าไม่ถูกก็ไม่นั่นครับผม
<laughs> โอ้ก็คือว่าสถิติมันคือ20,000 30,000อย่างเงี้ยนะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
แต่ว่าก็ถือว่าแม่นอยู่
ครับ
แล้วหลังจากที่มาออกช่องเนี่ยกี่งวดติดพ่อ ที่ทีมงานมาถ่ายเนี่ย
ทีมงานมาถ่ายผมสามงวด
3 งวด
ถ้าต้องงวดมันงวด งวดนั้นผมไม่ผมเข้า2 งวดเนี่ยแหละครับผม
2งวดติดแล้ว
89 98กับ45เนี่ย54เนี่ยครับผม นี่แหละครับ2 งวดผ่านมาเนี่ยครับผม
2งวดผ่านมา โอ้ก็ถือว่าเดินดีอยู่
ครับผมบอกว่าวิ่งให้วิ่งตัวไหนต้องวิ่งตัวนั้นนะครับเขาคนติดตามนะ
ครับ
แบบคนภาคกลางเขาวิ่งก็วิ่งวิ่งผมบอกว่าถ้าสมมติว่าเสียพวกเสียใหญ่เขาวิ่งวิ่ง5อย่างงี้ไหม
ครับ
5มันหนีไม่ออกก็วิ่งล้านหนึ่งได้3 ล้าน1,000ได้ 3,000 10,000ได้ 30,000
วิ่งตัวละล้านเลยบอกพ่อ
คนภาคกลางเขาวิ่ง
โอ้
คนกรุงเทพอ่ะ
ครับผม เจอของแท้แล้วตัวนี้ แล้วสูตรเป็นยังไงครับสูตรมีสูตรไหมหรือว่าเอาแต่ความฝันอย่างเดียว
ความฝันของผมผมมาตีเอาอีกผมมาคิดเอาอีก
ครับ
ฝันแล้วมาเนี่ยมาคิดอย่างนี้ตอนเรื่องวดมัน45ใช่ไหม
ครับ
ผมก็ฝันว่าผู้หญิงมาหาผมลูกๆของคำผมเอาจะมาทำอย่างนี้จะข่อยไม่อยู่เจ้า
ครับ ครับ
พ่อแม่จะบอกว่าให้บอกว่ายังเนี่ยผมก็ยังบอกอยู่ ผมบอกให้มันจะไม่เกินผมให้ ผมหนัก452ผมก็452เรา58เราก็54มันก็บอกว่า
งวดเมื่อกี้เนี่ยนะ
ให้ไปแล้วให้กลับมานะผมบอกย้ำแล้วย้ำอีก
ให้ไปแล้วให้กลับมา <laughs> บอกไผกับบ่เสียตัวนี้
เอาเสียไม่เสียผมก็ไม่รู้จักอะไรยูทูบก็ไม่รู้แล้วเราตอนนั้นน่ะนี่แหละ
<laughs> โอ้ รอบนี้ไม่ให้พลาดเลยนะพ่อเนาะ
ไม่ ถ้าแล้วผมจะเอาตัวเด่นตัวหนักให้
เออ
หนักได้ทั้ง
ของพ่อนี่ส่วนมากจะมาบนหรือล่างสถิติ
บนครับผม ผมบอกว่าบนคือบน
เอ้า
ไม่มีล่างนะบนผมบอกเลยผมออกไป3 งวดเดี๋ยวผมให้บนหมดโอ้2 งวดบนหมดนะ
บน
บนอย่างเดียว
กลับด้วยไหม
ฮะ
บนกลับด้วยไหม
กลับ
บนกลับด้วย
ครับผมห้ามไม่ได้ตัวนี้ห้ามไม่ได้
ปาดบนอย่างเดียวบ่พ่อ
บนอย่างเดียวบนคือบนล่างคือล่างผมบอกอ่ะ
เออ บนอย่างเดียว
ซื้ออย่างไรหากให้มันติด6ถ้าไม่มี6คนนั้น
เอา ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงิน
<laughs> เอายกให้ดูเนี่ยพ่อ
มาวัดกันดู วันจันทร์วันจันทร์จะไปไหนมา
พ่อ บังเบอร์โทรพ่อ <laughs> เบอร์โทร 0828801280 นะครับผมเบอร์โทรพ่อคำพันธ์ นะครับฝันแม่นนะครับผม FC แคปไว้นะครับ นี่นะฮะ บนอย่างเดียว
ครับผม
เลขพ่อนี่คือบน
บน
บนกลับด้วย
กลับด้วย
904 เป็น 604 ได้ไหมพ่อกลับหัวไหม
อันนี้
ส่วนมาก
กลับได้ครับผม
กลับได้
ครับผม
เอา FC ไปกลับเอานะ604นะครับผมกับ904ไปกลับเอา9กับ6นี่กลับหัวด้วยนะครับ
กลับขึ้นกลับลงครับ6 กับ 9ไม่ว่ากัน
ถ้าไม่ติด6คือ
ไม่ได้เงิน
<laughs>
มาวัดกันดู
โอ
เอียงมาทั้งพี่แน่พ่อบัดนี้
้คัก
มาวัดกันดู
เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
กันบ่ติดหกบ่ได้เงิน
ถ้าเลขไม่ติด6ไม่ได้เงินครับผม
พ่อจับตรงๆเนี่ยค่ะ โอเค หกเลขวิ่งนี่บ่หลุดติพ่อหรือจังใด
ครับบวิดครับผม
คือถ้าตรงนี้ตัวใดก็พ่อจังไดเงิน
ให้ติด6ครับผมติด6
งวดนี้พ่อคำพันธ์มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์จ้า
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
เบ้ย